สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ Marvel Snap นะฮะหลังจากรอมานานนะ เป็น Big Bad Big Bad ก็คือพวก การ์ด pool 5ที่จะไม่ได้รับการลด pool ก็คือมันจะอยู่ pool 5ตลอดกาลก็ หลักๆเห็นๆตอนนี้ก็จะมีกาแล็กตัสมีธานอสมีแคงเดอะคอนเคอเรอร์แล้วก็ใบใหม่เนี่ยนะครับ High Evolutionary นะฮะก็ตามหนังนะคุณพ่อยังตกรถอยู่นะ ยังไม่ได้ดูหนังนะครับ ก็เป็นการ์ด pool 5ใบใหม่นะฮะที่จะไม่มีการลด pool นะครับ ก็ skill เก่งมาก เอาไว้เล่นกับการ์ดวานิลา ก็คือไอ้พวกการ์ดที่ไม่มี skill ทั้งหมดของ Marvel Snap ก็อย่างเช่น อะไรนะ Wasp Cyclops Abomination Hulk อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง หลักๆ deck ที่คุณพ่อลองเล่นดู ตอนนี้คุณพ่อลองอยู่ 2 deck ของ High Evolutionary ก็จะเป็น High Evo ที่เน้นกับการลดพลังฝั่งตรงข้าม แล้วก็ ติด Rogue มาเพื่อที่จะเอามาแกล้งฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วก็อีก deck หนึ่งที่คุณพ่อเล่นก็จะเป็น High Evo Turn 7 ก็จะเอามาเล่นคล้ายๆกันกับเป็น การ์ด turn 7อย่าง ตอนนู้นคุณพ่อเล่น turn 7ก็คือเล่นกับ Infernus กับ She-Hulk อันนี้ก็มาเล่นเปลี่ยนเป็น deck High Evo แทนก็เล่นในทั้ง2 deck นะครับ มาลองดู deck แบบมาตรฐานกันก่อนเนาะที่เขาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นเน้นลดพลังฝั่งตรงข้ามนะฮะ เก่งมากเลยนะ เป็นแบบตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เช้าคือโคตรดีอะสมแล้วที่เป็น pool 5ก็คือพวก Big Bad 4ใบเนี่ยแนะนำว่าถ้าเก็บได้ก็เก็บไปก่อนเอาโทเค็นแลกไปก่อน เพราะว่ามันจะไม่ลด pool เด็ดขาดนะฮะ ผู้พัฒนาบอกมาอย่างนั้นนะ ซึ่งอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ข้อเสีย High Evo ไม่มีเสียงเนาะ อ่ะ Onslaught โอเค ก็ turn นี้ไม่ลงอะไรนะ ไม่มีอะไรให้ลงได้เนาะเพราะว่า Wasp มันต้องยิง มันจะยิงได้นะ มันเปิด skill เปิดตัวยิงลบพลังฝั่งตรงข้ามนะฮะ โอเคช็อกเกอร์ ไปด้วยกันเลย ช็อกเกอร์บอกว่าจะทำให้การ์ดใบซ้ายในมือเรา พลังเอ้ย cost ลดลง1หน่วยนะฮะ ก็ทำให้ชีฮักกลายเป็นคอร์ส5ง่ายมาก แล้วก็ Abomination บอกว่าต่อฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวที่ถูกลดพลังมันจะลบคอร์ส1นะครับ โคตรเก่งเลยนะ เก่งแบบไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วเนี่ย จริงๆอโบเอาไว้ turn สุดท้ายเลยก็ได้นะเนี่ย กลัวโดนยิงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ติง ติงก็เหมือนกัน ติงจะ เอามาลบพลังฝั่งตรงข้าม จิ้วจิ้วเข้าไปจิ้วเข้าไปจิ้วจิ้วจิ้ว โอ้ดักฮก โอเคช่องซ้ายปล่อยเขาชนะไปเลยนะไม่ไปสู้ด้วยเนาะ โอเค ไปเท่านี้ มิสทีกบอกมิสตี้ไนท์บอกว่าถ้าเรามีจี้เหลือใน turn มันจะสุ่มเพิ่มพลังให้1ตัวนะครับ มุนเกิน อย่างนี้น่าจะมีเดวิดไดโนซอร์แง่ๆดูทรงแล้ว โอเค ก็คุณพ่อก็จะลงแบบนี้แล้วก็แบบนี้ละกัน อ่ะ ดูซิไหวไหม ดูซิเอาไง มือค่อนข้างแย่นะจริงๆ turn นี้โคตรแย่เลย อ๋อเขาโดนก้อนหินไปก้อนหนึ่งด้วยมั้ง ลบพลังไป แล้วก็ชีโฮก อ้าวว่าอะไรไดโนเสาร์จริงๆด้วย เท่าโอเค 10 30โอ้ย แพ้ ก็ประมาณนี้เนาะซึ่ง เสียดาย มือค่อนข้างไม่ค่อยดีนะจริงๆ ต่อ จริงๆน่าจะเอาอบูไว้กลางนะเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้เด็กมันทำให้พวกวานิลาแบบโคตรเก่งเก่งมากยิ่งไซคลอปขึ้นมานี่คือสมกับเป็นท่านผู้นำจริงๆนะไซคลอปบอกว่าถ้า turn นี้ มีจี้เหลือมันจะสุ่มยิง2ตัวนะ ยิงลดพลังของตรงข้าม2ตัวแบบโคตรเก่งนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรขึ้นเหมือนเดิมตัวเล่นหลักๆก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมเนาะ ลาเมนทีส โอ้โหโคตรแย่ เกินไป ไม่ถูกใจเลย ไม่ถูกใจมือ The Hub บาลอนโอ้โห คือได้อะไรมาไม่ได้ได้บาลอนเพราะว่าบาลอน มันให้จวนข้ามจั่วแล้วกลายเป็นคอร์ส6เพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน เป็นคอร์ส6เพื่ออะไรก่อน โอเค โอเค อ่ะยิงมันไป เราเริ่มก่อน ยังไม่คุ้มเดี๋ยวค่อยลดพลัง จิ้วจิ้ว สตอม ลงสตอม ลงสตอม ลงสตอมเหรอ อ่ะ ว่อง โหแสดงว่าของเขาน่าจะฟูพอสมควรนะเนี่ยมีว่องขึ้นด้วย ฉะนั้นเราขโมยหว่อง แล้วก็ลบพลังด้วยแถมอโบน่าจะลงฟรี turn หน้า ฟึบ แล้วก็ลบพลังรัวๆฟึบฟึบ โอเคไวไทเกอร์ ซ้ายเราไม่ไหวแล้วเราไปลุยกลางล้วนๆเลย อโบมิเนชั่นแล้วก็บาลอนมันโดโง่ๆ โอดีนโดดไหนเนี่ย โอเคโดดซ้าย จริงๆลูกเขตไม่ขึ้นนะลูกเขตขึ้นค่อนข้างจะสบายกว่านี้นะ <laughs> ไป ที่คะแนนน้อยนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าบูวานนะ quest ชนะ3เลนมานะแบบโคตรเกลียดนะกว่าจะชนะ3เลนได้คือสมัยก่อนนะมันยังพอไหวกันในนี้เขารู้ว่าจะแพ้3เลนปุ๊บเขาก็ยอมแพ้แล้วป่ะ เห็นแพ้2เลนแบบ2เลนขาดแล้วอีกอันนึงมันแพ้แน่ๆแล้วเขาก็ยอมแพ้หมดทุกคน ไป เดี๋ยวจบตอนนี้นะจะลองเล่น High Evo turn 7ดูเนาะ เอาจริงๆคุณพ่อค่อนข้างถนัด High Evo turn 7มากกว่านะ โอเคเป็นวานิลาไม่ได้เป็นตัวใหม่ไม่ได้ใส่ High Evo ไป จิ้วจิ้วมันจิ้ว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  ลดพลัง Abomination ไป1รอบแล้วก็ลดไปอีก1รอบ แบ็กสเตอร์ ไซครอปมาฝั่งตรงข้ามยังไงก็ต้องลงข้างขวาให้เต็มแน่นอน ยังไงก็ต้องลงเต็ม พูดได้เลย ไซครอปได้ยิงจิ้วจิ้วแน่นอนนะฮะ นะ แพททีออดรอแค่ตอนนี้รอแค่ว่า turn หน้านี้จะขึ้นไหม โรกนะโรกนั่นไงมันเป็นซะอย่างนี้นะฮะมันเป็นซะอย่างนี้ เป็นซะอย่างนี้ตลอดนะฮะ4เหรอ ตึ๊ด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  เราจะได้ยิงอีกรอบหนึ่ง ตอนจบ turn แล้วก็อโบลงฟรี ไม่ฟรีฮะ แล้วก็ยิง ปิ้วปิ้ว โอเค turn 5เพิ่ม1จี้ไม่ใช่ปัญหา ชีโฮก ชีฮัก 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 คอสโม ปิ้วปิ้ว ค่อนข้างลงสบายไล่ลงแบบง่ายๆเลยคราวนี้ โอเค ยังไงก็ต้องบังคับลงไอเนี่ย2ตัวอยู่แล้ว แล้วก็ไปลบพลังให้อีกรอบหนึ่ง เท่านี้พอแล้วเก็บ1 จี้ไว้ให้ไซคอปยิงนะฮะ Abomination She-Hulk แล้วก็ ติงแล้วก็ยิงปังๆลบไปอีก2จี้ แล้วก็โอ เค โอเค โอเคก็แย่แล้ว ได้ปะเนี่ยโอเคโอเค ได้อยู่นะฮะ เนี่ยเป็นสักประมาณนี้เนาะก็ deck จริงๆก็ประมาณนี้แหละจริงๆคุณพ่อคิดว่าไซคอปอะค่อนข้างจะแบกมากๆเลยกับ มิสตี้ไนท์นะแบบถ้ามันลงสนามได้แล้วเหลือจี้ไว้จะเก่งมากๆเนาะ ซึ่งจริงๆมันสมควรจะใส่คุณพ่อลืมให้ดู deck นี่หว่า ลืมให้ดูนะก็จริงๆมันสมควรจะใส่ ซันสปอตนะแต่รู้สึกว่าซันสปอตคุณพ่อจะถอดทิ้งไปแล้วมั้ง คุณพ่ออยากเปลี่ยนวิธีเล่นเพราะว่าซันสปอต มันไปซ้ำกับ มันไปซ้ำกับ deck turn 7ที่คุณพ่อเคยจัดเนาะ เนี่ย deck turn 7คุณพ่อใส่พวกนี้ไว้ High Evo turn 7ก็จะคล้ายอย่างนี้แหละแต่แค่เปลี่ยน นิดหน่อยเป็น High Evo เนาะก็เพิ่ม Ghost เพื่อที่จะเปิดหลังจะได้ไม่โดนชางฉียิงตายเนาะแล้วก็มุนเกอร์เอามากอบชีฮักหรือกอบ Abomination นั่นเองก็เล่นอยู่ประมาณนี้ที่เหลือก็ โครง High Evo เดิมนะฮะก็โครงวานิลาเดิมอันนี้เป็น turn 7แล้วนะ เล่นเป็น High Evo turn 7แทนเนาะ ข้อดีหลักๆของ High Evo turn 7ที่คิดว่าดีกว่า Infinite turn 7ก็คือ เราสามารถลง turn 5 turn 6 turn 7ได้ไอ้เจ้า Infinite อะ turn 5มันไอ้ turn 6มันจะลงไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องเก็บจี้ ข้าม1 turn เพื่อที่จะลง Infinite ใน turn 7แต่ว่าอันเนี้ยมันทำให้ ค่อนข้างสบายในการเล่น แล้ว High Evo อยู่ซ้ายโคตรขยะ High Evo มันเป็นการที่ทำให้ deck เก่งแต่ตัวมันอะไม่เก่ง <laughs> โอเค ยังไม่ลง Wasp นะเพราะว่าคิดโอเคดีแล้วที่ยังไม่ลงเพราะว่าไม่งั้นมันยิงไม่คุ้มนะ ให้มันยิงตอนนี้จะคุ้มกว่า แล้วก็ถ้าไม่น่าจะลงอะไรนะ turn นี้น่าจะไม่ลงอะไรนอกจากไซคอปจะขึ้นโอเค ลงแค่นี้พอเอามายิง แล้วก็ทำให้มิสตี้ไนท์ buff พลังเพื่อน แค่นี้แล้วก็ทำให้ชีโฮกใหญ่ขึ้นไปหน่อยนึง ไซคอปมา โอเคไซคอปลงซ้ายเลย แล้วก็เหลือ1จี้ทุก turn ทำให้เราเล่นง่าย ไปปิ้ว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 มัน ทำให้เลนซ้ายเราเล่นง่ายแล้วปิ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 ้ว แล้วก็ลุ้นเลนกลางโอ้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ต้องลงยังไงก็ต้องบังคับลงเมจิกนะฮะ สับ ค่อนข้างกลัวนะกลัวหว่องมากเลยเพราะ deck นี้ไม่ได้ใส่ตัวยิงไว้เลยนะ ไม่ได้ใส่ตัวยิงไว้เพราะว่าเอาพลังมาสู้อย่างเดียว <laughs> ถ้ามันลงอนิมโซล่าได้อะคือใหญ่มาก กลางอะแพ้กลางอะเขาแพ้เราแน่เพราะฉะนั้นเราเอากลางไปปิดเขาก่อน แล้วเขาจะไปชนะซ้ายกับขวาแทนเนาะอนิมมาก็ยอมแพ้ได้เลยนะ ปุ้งปุ้ง นั่นไง ยังไงอนิมก็มาอยู่แล้ว แต่ว่า ไอ้นี่ไปก่อนเนาะ ใหญ่สู้ไม่ทันนะเพราะว่าไอ้ห้องบัลลังก์มันทำให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะ ให้ใหญ่อีกเท่าหนึ่งนะ ถึงแม้จะบัฟพลังแล้วก็สู้ไม่ทันเนาะ ขวาก็สู้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วยอมแพ้ไป ไม่ไหวนะไม่ไหว เด็กเนี้ยข้อเสียคือคุณพ่อไม่ได้ใส่หมาไว้ให้ดีคือสมควรใส่หมา แต่ว่าไม่ได้ใส่ไว้ไงเพราะว่าที่มันแน่นมากเลย ถ้าใส่หมาจะขัดเด็กฝั่งตรงข้ามได้เพิ่มขึ้นมาอีก คอสโมนะไม่ใช่ล็อกจอนะใส่หมาอ๋อคุณพ่อให้ใส่หมาใส่ล็อกจอไม่ใช่นะใส่ล็อกใส่คอสโมนะ <laughs> ใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนนะ โอเคมาต่อ turn 7ต่อมา ไหนสัก 2-3 ตาเนาะให้มันสัก20กว่านาทีกำลังสวยนะฮะ แบ็กสเตอร์อีกแล้วเหรอ แล้วแต่ว่ามืออะไรเนี่ย นี่มันมืออะไรครับเนี่ย ฝั่งข้างก็ลง turn 1ไม่ได้The Nexus The Nexus อยากได้ไซคอปมายืนกับยืนกลางแบกกลางมากเลยเนี่ย ไซคอปยืนกลางได้นี่คือแจ่มแมวจัดนะ โอ้บักกี้ โอเคเข้าใจละเด็กยิงนะน่าจะทำ quest นะเพราะว่าวันนี้ quest เป็น quest โอ้โห เป็น quest บึ้มบอร์ดนะ10ตา บึ้มบอร์ด10ใบนะก็น่าจะทำ quest แหละเพราะคุณพ่อเพิ่งทำไปเมื่อเช้า <laughs> เอื้อโฮฮักเอื้อลาก่อน เป็นซะอย่างนี้ ลงติงปะ เขาเปิดก่อน น่าจะไม่ใช่แล้ว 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 น่าจะไม่ใช่แล้วดูทรงน่าจะไม่ใช่แล้ว snap ด้วย ดูทรงน่าจะไม่ใช่แล้ว เราคงโดนอย่างอื่นแทนแล้ว คุกเข่านั่นไงนั่นไงคุกเข่าลงให้กาแล็กตัส นั่นว่าแล้วไม่ใช่แล้วว่าแล้วนะฮะ ไม่มีตัวยิงกาแล็กตัสเลย deck นี้แพ้กาแล็กตัสนะจริงๆไม่ต้องแพ้หรอกก็ ถ้าใส่ไอ้พวกไอ้นี่มาก็ไม่แพ้หรอกใส่พวกไอ้ อะไรนะพวกตัวยิงทั้งหลายแหละ โอเค แล้วทำไม Abomination พลังกลับเป็นเท่าเดิม ไม่นะ ปิ้วปิ้วมันปิ้วปิ้วปิ้วมันไป จริงๆไม่สมควรลง Misty Knight นะน่าจะลงแค่ไซคอปตัวเดียวพอ ใน turn ต่อไปเราได้ลง ชีฮักกับ Abomination พร้อมกันได้ แย่แหละ แย่แหละ ปิ้วปิ้วดิปิ้วปิ้วมันไป แต่ตรงข้ามก็ไม่คิดว่าจะโดน turn 6นะ turn 7นะคงจะไม่ได้เดามือหรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่านะฮะ สองตัวสไปเดอร์แมนโอเคลาก่อน bye นะ bye เดท ปะยอมแพ้ปะ ลืมปิดสั่นเนาะ ก็เนี่ย deck มันก็ประมาณนี้จริงๆก็ถ้าให้ดีก็ใส่พวกตัวขัดเพิ่มก็จะดีเนาะลองใส่ ว่าแล้วก็ ไปใส่ตัวขัดซะหน่อย อย่างตัวยิงหรือหมานะซึ่งมูนเกิลจริงๆ deck นี้ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ละ อัปเดต deck กันแบบสดๆนะฮะเนื่องจาก หมั่นไส้กาแล็กตัสนะก็ใส่หมาเพิ่มเข้าไป แล้วก็อ่ะกลายเป็นไม่ใช่ deck turn 7แล้วเอา turn 7เอา turn 7ออกไป <laughs> กลายเป็น High Evo เฉยๆนะ โอเค ปะ กลายเป็น Evo ที่ไม่ turn 7แล้วเป็น Evo ที่ ขัดได้ <laughs> เพราะว่าถ้ามันขัดได้อะมันก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะเพราะ turn 7จริงๆ turn 7สนุกมากนะคือเมื่อเช้าเล่น turn 7ล้วนๆเลยนะ เพิ่งมาไอเนี่ยกาแล็กตัสเนี่ย มา คนนี้ก็จะมีขัดได้นะซึ่งของขัดได้ขึ้นรัวๆเลยฮัลโหล <laughs> มิสตี้ไนท์เหรอโอเคลองดูสิถ้ามี2ตัวจะเป็นยังไง มันจะปุ๊บฟับปุ๊บฟับเลยไหมปุ๊บฟับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บป๊บ ปิ๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บ ดูดิมันจะเพิ่มพลังให้2ตัวเลยไหมมี2ตัวในสนามนี่ จบ turn ยิงยิงยิงไหมยิงปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วโอเคแจ่มแจ่มแมวแจ่มจัดโดน โดนแล้วล่ะ นายโดนแล้วล่ะป่ะ โดนแล้วล่ะ โดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ ปิ้วปิ้วโดนปิ้วปิ้วโดนปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ไม่ต้องเพิ่มพลังจะปิ้วปิ้ว ปุ๊บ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 นี่แล้วก็ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 โดนพลังลบคิตตี้ไพรพลังลบ <laughs> เสียดายบิชอปนะเพราะฉะนั้นเอาไปอีกโดนหนึ่งนะบิชอป โอเค โอเคโอเคโอเค แต่ว่าลงไม่ได้ turn เกิน ไม่ได้ก็ซีเรียสอะไรเนาะ ก็ลงหมาไปแทน ปิ้ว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  แล้วก็อโบมิเนชั่นจะลงฟรี turn หน้านะ คิตตี้โดนปิ้วปิ้วอีกรอบแน่นอนนะฮะ ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 กลายเป็นศูนย์ <laughs> แล้วก็ turn เอาไปลงตัวใหญ่ได้2ตัวเนาะ พอดีนะลงได้2ตัวพอดีเลยนะ แต่ว่าถ้าลง2ตัวตัวใหญ่ก็จะไม่ได้ยิงปิ้วปิ้วช่างมันเถอะ ยอมแพ้ <laughs> ทุเรศเกินนะ ใส่คอมมิตี้ไนท์คุณทุเรศเกินปิ้ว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 รัวๆนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคก็น่าจะเข้าใจ deck มันคือเล่นแบบโคตรง่ายเป็น big bad pool 5ที่ของอย่างที่เห็นเนี่ยคือตอนนี้อย่างที่เห็น EVO เนี่ย ไม่ได้ใช้ของ pool อื่นเลย pool 3ล้วนเลย pool 3กับ pool เก่าล้วนเลยเนี่ย อ๋อมีชีฮัก pool 3ตัวหนึ่งแล้วก็โกสที่เป็น pool 3แล้วแต่ก็ pool 3อยู่ดีไม่ได้ใช้ pool 4 pool 5เลย <coughs> ไม่เหมือนกับไอ้นี่แต่ไอ้นี่ก็ pool 3ล้วนเหมือนกัน ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างจะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่ได้ซื้อเนาะ มาเหลืออีกสักตาหนึ่งไหมได้สักตาหนึ่งแล้วกัน เนี่ย ซื้อแล้วนะ แล้วก็ปักแข่งไว้แต่ว่า <coughs> คงยังไม่ซื้อแข่งเร็วๆนี้ เพราะว่า คุณพ่อเดือนหน้ามันจะเป็น Spider-Verse แล้วไอ้พวก Spider-Man 2099 Spider-Ham Silk แล้วก็ใครอีก มันจะน่ามันบอกว่าเดือนมิถุนาการ์ดใหม่อ่ะจะมาเป็น pool 4ที่มันบอกในนั้นนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะก็รอดูว่าออกมาจริงๆแล้วมันจะเป็น pool 4จริงไหม ถ้าเป็น pool 4จริงก็รอกดนะฮะ ก็พวก 2099 ที่อยากได้ 2099 ซิล แล้วก็เอาไปเล่นกับ Season Pass ก็คือ Ghost Spider หรือ Gwenpool เนาะ พวกนี้แหละ โอ้ ได้นี่ได้เวนอมแฮะ โอเค มีปิ้ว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 ได้ แล้วเราไปปิ้วปิ้วซ้ายนะ เพราะว่าเขามีตัวให้ปิ้วปิ้วเยอะนะฮะ ชีฮักเหลือยืน5หมาขึ้นมาก็ดีนะ ถ้าหมาขึ้นมาก็แจ่ม โดนนะหมาขึ้นมาก็โดนนะไม่ขึ้น โอเค เต็มตัวยิงนะฮะ แต่ว่าน่าจะงาบ ให้มันลงโยธันฮามไป ลงโยธันฮามไป ลงโยธันฮาม โยธันฮามโยธันฮามควักแหละ เอื้อ ไม่ลงโยธันฮามให้เรา โอเค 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 ให้มันเหลือหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้ ไซคอปมันจะได้ยิง ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ว่า อยากลงตัวนี้นะ ไม่ได้อยากลงเวนอมเลยนะ แต่อยากให้มันเหลือหนึ่งหนึ่งจี้ไปให้มันยิงเฉย โอ้ฮักบัสเตอร์ งาบงาบโชว์มั้ง กลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะได้ชีฮักช้างฉีพวกนี้เนาะ ปิ้ว โอเค ยิงรัวๆ ปิ้วปิ้วรัวๆได้ ถ้าเอาไอ้นี่มาลงนี่ เราก็จะเล่นยาก แล้วเขาเปิดก่อน เพราะฉะนั้นเอานี่ลงนี่แหละ <laughs> ถึงแม้จะเล่นยากก็ตามก็ต้องบังคับลงเนาะ นิมล็อต ปิ้วปิ้วอโบ ปังปัง แล้วก็ยิงปิ้วปิ้วอีกรอบหนึ่ง ยิงปิ้วปิ้วเหลือสอง turn หน้าลงได้สองตัวใหญ่ ก็ต้องลงแล้วป่ะ มันเห็นเลยว่ามันตรงกลางอ่ะ มันต้องลงตัวระเบิดมาแน่นอน เพราะฉะนั้น กลาง กลาง ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเลย อ่ะ ไปอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้ยิงเนาะไม่ได้ปิ้วๆอ๋ออานิมโซล่า ลืมไปเลย อ่ะเสือเป็นเนทเยอร์ <laughs> คุยพออีกตบปาก โดดกลางแล้วก็ฟืดฟืด เอื้อ เดาผิดนะ ลืมไปว่ามี Destroyer ไม่คิดว่าจะใส่ไง โอเคไปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ลองไปจัดลองไปซื้อเล่นได้นะครับ High Evolutionary นะฮะก็โคตรดีโคตรแจ่มนะ600 โทเค็นก็ค่อยๆทยอยทยอยเก็บปักหมุดไว้แล้วก็ ทยอยทยอยเก็บแล้วกันเนาะก็ deck ตอนนี้ก็ให้ดู3 deck ไปแทนเลยนะจาก2 deck เป็น3 deck เนาะก็ประมาณนี้ อีกรอบหนึ่งนะก็ deck ดพลังก็เพิ่มแค่ Hazmat กับ Luke Cage มากับโลกโลกนี่คือตัวฟรีจะไปใส่เป็นหมาก็ได้ใส่เป็นโลกก็ได้ เพราะว่าโลกอ่ะคุณพ่อใส่มาเพราะว่าคุณพ่อเอาไว้กันเจอพวก กาแล็กตัสนั่นกาแล็กตัสนั่นแหละเพราะว่ากาแล็กตัสแล้วลงโนอ่ะลงถ้าลงกาแล็กตัสปุ๊บ turn ไปคุณพ่อก็ลงโลกโลกมันก็จะไปดูดโน โลกก็จะตัวใหญ่แทน ก็ประมาณนี้มันก็โอเคได้อย่างเสียอย่างเนาะ ก็ มันไม่ได้หมาแต่ได้โลกแทนแล้วก็อันนี้ก็จะตอนแรกก็ turn 7ก็ใส่พวกแก๊ง turn 7ไปอันนี้ก็เอาออกแล้วกลายเป็นใส่หมากับใส่ชางฉีก็เท่านี้แหละโอเคไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ